สวัสดีครับ ผมหนุ่มวุฒิ จี ที Auto Car นะครับผมวันนี้นะครับผมสไตล์อีสานเหมือนเดิมนะครับผมผมจะพามาชมรถ FORTUNER นะครับ สองจุดห้า G นะครับผมเป็นเครื่อง VNTurbo นะครับซอยประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับผมปีอยู่ที่ปี สองพันสิบสาม นะครับผมก็รถ แปด ปีมาแล้วนะครับผมแต่ว่าค่านิยมยังไม่เคยจางนะครับ รถคันนี้เป็นสีดำนะครับผมรุ่นนี้หายากนะครับก็ผมจะได้มาสักคันรีวิวพี่น้องมึงเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันเลยครับหน้ารถนะครับผมก็ออกดีไซน์ในส่วนของ FORTUNER เป็นตัวโฉมเก่านะครับผมไฟอาจสีเหลืองนิดนึงเกิดจากการใช้งานนะครับผมทั้งสองหลอดเดี๋ยวทั้งผมจัดการให้นะครับผมเดี๋ยวจะไปคัดให้มันสวยงามนะครับข้างหน้าก็ดีไซน์ของ FORTUNER ก็เป็นโฉมเก่านะครับผมถัดมาจากโฉมหน้ายักษ์นะครับอันนี้ก็เป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับผม ได้เครื่องเป็นเครื่อง VNTurbo นะครับซึ่งเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วก็ในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ทางไกลก็วิ่งอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรนะครับผม คันนี้ก็ถือว่าประหยัดนะครับโอเคเดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนของคางรถนะครับผมล้อนะครับผมล้อรถคันนี้ เป็น ขอบ สิบเจ็ด นะครับผมปียางอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบ นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับผมก็ร่องยางมันยังลึกอยู่นะครับผมก็ลูกค้าคนที่จะเอาไปครอบครองต่อนะครับผมใส่ได้หลายๆปีเลยนะครับผมทั้งสี่เส้นนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่ ยี่สิบ นะครับผมปี สองพันยี่สิบ เนาะริ้วรอยก็มีแค่ค่อยห้อยในส่วนของตัวขนแมวนะครับผมมีกระด้างกระดอยนิดหน่อยนะครับผมกระดีไซน์ก็แล้วแต่คนมักนะครับผมครับรถคันนี้บ่ท่านมีการประวัติชนหนักหรือว่า จมน้ำพลิกคว่ำนะครับแต่ต่อโครงสร้างบ่มีแน่นอนนะครับผมไฟเดิมที่ติดมาจากป้ายแดงบ่ท่านมีการเปลี่ยนนะครับผมก็ยัง ใสอาจจะเหลืองนิดนึงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ตัว โลโก้ต่างๆก็อยู่ครบนะครับผมเครื่อง VNTurbo นี่ครับโลโก้ในส่วนของ FORTUNER ท้ายรถนะครับ โอเคโช้คก็ถือว่า ปกตินะครับพี่น้องใส่ได้ปกตินะ แล้วก็มาเบิ่งในส่วนของตัวชนหนักข้างหลังนะครับผมมีชนท้ายบ่ก็เบิ่งในส่วนของเม็ดอาร์นะครับผมในส่วนของตัวตัวน็อตตัวนี้มีการถอดบ่ยังไม่ทันมีการถอดนะครับผม ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าเมื่อท่านมีการถอดก็ยังเป็น หัวน็อตเดิมๆนะครับผมแล้วก็เม็ดอาร์คเดิมๆนะเมื่อท่านมีการตกแต่งนะครับเมื่อท่านมีการ มีห้อยเฉียวชนนะครับโอเคท้ายสวยนะครับผม เรียบเรียบร้อยนะครับมีในส่วนของตัวสเกิร์ตใส่รอบคันมาแล้วนะครับลายมันก็มีลายเป็นปกติในการใส่งานนะครับอาจจะมี ห้อยขีดห้อยหยังแน่แต่ว่าพวกนี้ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวทาง จี ที Auto เฮา จัดการให้เบิดเลยนะครับผมทำให้สวยงามเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันครับผม เดี๋ยวขอเปิดห้องเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะ โอเค เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งห้องเครื่องข้างหน้า ห้องเครื่องก็เรียบร้อยนะครับก็ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะครับ เบิ่งคานหน้าเบิ่งเบ้าโช้ค เบิ่งตัวน็อตนะครับผมพวกนี้เม็ดอาร์พวกเนี้ยยังเป็น เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับผมไล่มาข้างหน้านี่ยาวมาดินะครับผมลูกกลมๆนี่ก็ยังมีอยู่รหัสโค้ดของตัวเครื่องเอ้ยตัว คานหน้านะครับผมก็ยังมีอยู่นะครับเดิมโรงงานอย่างไรก็จังสั่นเหมือนเดิมบ่ทันมีการเปลี่ยนแปลงหรือดัดแปลง นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องข้างในนะครับ ว่ามันเป็นแนวใดนะครับ เป็นเอ่อมีการใช้สอยหรือว่ามีการใช้หนักจังไดบ่เดี๋ยวผมไปเบิ่งข้างในครับ ห้องโดยสารด้านในนะครับกับสิมีในส่วนของตัวเบาะเป็นสีเบจนะครับผมภายในตัดด้วยสีเบจนะครับ เนื่องจากว่าสีข้างนอกเป็นสีดำนะครับถ้าเกิดว่าใส่ดำทั้งเบิดก็กลายเป็นมืดเลยนะครับอ่ะโอเค เข้าเข้ามาในในห้องโดยสารนะครับผมอันนี้ก็แอร์แอร์กับปุ่มแอร์กับบ่ทันลบเลื่อนนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้ปกติแอร์ก็เย็นฉ่ำเหมือนเดิมนะครับผม ที่ผมเห็นก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าพี่น้องคนใดสนใจก็ลองมาแวะเบิ้งครับบ่เชื่อผมลองมาเบิ้งความสวยงาม ส่วนคนขับจะมีเบาะไฟฟ้าให้นะครับผมจะเป็นเบาะไฟฟ้ามีแค่คนขับนะ ส่วน ผู้โดยสารข้างๆไม่มีนะครับผมจะมีแค่ฝั่งเดียวนะฝั่งนี้นะครับ สามารถเลื่อนถอย เดินหน้าได้นะครับ ปรับเอนได้นะครับผมโอเคใช้ได้ปกตินะ เลขไมล์คันนี้นะผมอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งข้างหลังครับผมเป็นห้องโดยสารข้างหลังเบาะก็อยู่สภาพค่อนข้างที่จะ โอเคอยู่นะครับ ก็ผมว่าใช้สอยหน่อยนะครับ ลูกค้าคนนี้ดูแลค่อนข้างดีนะฮะการพับเก็บเบาะก็ ง่ายสะดวกนะครับสำหรับรถครอบครัวเก็บเบาะได้สบาย ข้างหลังสามารถนั่งได้ครับ อาจจะเป็นเด็กน้อยนะครับ ที่จะนั่งสบายเนี่ยแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ขาเข่าต้องขยับเบาะแถวสองขยับมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าบ่ซั้นเดี๋ยวหัวเข่าชนนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งในส่วนของโครงสร้างนะครับโครงสร้างขอบประตูลืมนะครับโครงสร้างขอบประตูสามารถแกะเบิ่งได้เลยครับพี่น้องชนหนักมากนี่ตัวนี้เม็ดอาร์พวกเม็ดอาร์เดิมๆพวกนี้มันสีมีการโอ้สีมันสิบ่เป็นเม็ดอาร์เดิมสิบ่เป็นร่อนจังซี่ อันนี้เรียงกันสวยงามเนี่ยอันนี้จากโรงงานที่เป็นสีครับพี่น้อง โอเค ค่อนข้างสวยงามนะครับเม็ดอาร์ เดี๋ยวพาเบิ่งข้างหน้าอีกประตูหนึ่งนะครับ ดึงเบิ่งเม็ดอาร์ข้างหน้าก่อน ประวัติการชนหนักมันมีแน่นอนนะครับผมเม็ดอาร์สวยๆเดิมโรงงานนะครับผมเรียงกันสับหลาบอยู่ สวยงามอันนี้เกิดจากหุ่นยนต์นะครับ แต่เกิดว่าเขามีการชนดัดแปลงนี่เขาทำเองโป้สีบ่บ่บ่เป็นจังซี่ครับ หนาเลยสิบ่มีรอยพวกนี้อยู่นะครับเม็ดอาร์สิบ่เหลือแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวผมพาไปสรุปข้างหน้ากันนะครับในส่วนของราคาแล้วก็ยอดจัดนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับ โอเค มาสรุปกันนะครับผมคันนี้เป็น FORTUNER นะครับผมปี สองพันสิบสาม เป็น สองจุดห้า เอ่อราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมถ้าราคาตามท้องตลาดก็ที่เห็นๆก็อยู่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น หกแสนสามหมื่น ขึ้นไปนะครับผมเกือบจิแตะ เจ็ดแสน แล้วนะครับแต่คันนี้ขายที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมผ่อนถ้าจัดเต็มวงเงินก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน กว่าบาทจัดทั้งหมดเจ็ดสิบสองงวดหกปีนะครับผมสำหรับ เอ่อ จี ที Auto เขามีประกันเครื่องยนต์ประกันเกียร์หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับผมก็ ลูกค้าคนใดที่มาใช้บริการเขามีโปรโมชั่นให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ประกันชนหนัก ตัดต่อโครงสร้างมื้อนี้เขารับประกันให้ถ้าสมมุติว่าตรวจเจอว่ามีการชนหนักมาตัดต่อโครงสร้างมา รับคืนซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมขอฝากช่องนะครับช่องหนุ่มวุฒิยูสคาร์นะครับผมในช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นช่องใหม่นะครับผมซึ่งผมก็รีวิวรถไปได้ทั้งหมด สามคันเองนะครับผม <laughs> คันนี้เป็นคันที่สี่นะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับผมก็เป็นเบอร์ศูนย์ แปดสี่นะครับเก้าเก้าสอง แปดเจ็ดเก้าสามนะครับผมย้ำนะครับผม ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด เก้า สามนะครับผมโอเคครับผมมื้อนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ